วันนี้เฮาจะเยียะแกงส้มสะแล สะแลผักพื้นบ้านบ้านเฮา นี่ 1 ปี๋มีเตื้อนึ่งเนาะ จะได้กิ๋นก็เตื้อนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย เฮาเก็บสะแลล้างหื้อเรียบร้อย มาแกงใส่จิ๊นหมู นี่ แกงส้มลำๆ นะครับ ใส่มะเขือส้มหน้อยเนาะ มาดูวิธีขั้นตอนกั๋นเยียะดีกว่า ใผชอบแกงสะแลห้ามพลาดเลยคลิปนี้ แกงสะแลใส่มะเขือส้มเนี่ย คล้ายๆ แกงจอผักกาดครับ
แจ้น้ำล้างหื้อสะอาด แล้วก็เด็ดควันออกครับผม แล้วก็พร้อมเยียะกิ๋นได้เลย สุมไฟตั้งหม้อ แล้วก็เติมน้ำตั้งไฟรอครับ จากนั้นก็มาซอยหมูเป๋นติ่นๆ ปอดีกำบนเขียงนี่แหละครับผม ซอยหมูแล้วก็ใส่จานไว้รอ <laughs> พร้อมกับพริกแกงตำละเอียดนะครับ พริกแห้ง หอมแดง หอมเตียม กะปิ ขมิ้น สะไคร้ ใบมะกรูด และก็เกลือเม็ดครับผม
แกงสะแลก็เยียะคล้ายๆ แกงจอผักกาดเนี่ยแหละครับผม เอาจิ๊นเนาะไปต้ม หรือเอาหมูสามจั๊นลงไปต้มนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย พอมันเริ่มสุก เฮาก็ใส่เครื่องแกงลงไป
ใส่หมูลงไปในน้ำเดือด รอมันสุกสักยามเน่อ แล้วก็ตักพริกแกงใส่ตวยลงไปในหม้อเลย ตั้งหม้อรอสักกำครับผม
ล้างสะแลเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว นี่ หมูกับพริกแกงต้มสุกละเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย ใส่สะแลลงไปเลยดีกว่านะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ใส่สะแลล้างน้ำลงไปในหม้อ กำๆ สองกำนะครับ คนไปมาหื้อเข้ากับน้ำแกงนะครับผม เพิ่มรสชาติด้วยความส้มธรรมชาติจากมะเขือส้มแก่นน้อยๆ อย่างตี้เห็นนี่แหละครับผม
มะเขือส้มน้อยซอยเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ถ้วยนะครับ นี่ หื้อมันส้มแค่น้อยนึ่งนะครับผม ใส่หม้อดีกว่า
ใส่มะเขือส้มผ่าเกิ่งลงไป แล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นเหมือนเดิม ตั้งไฟรอหื้อน้ำเดือดเน่อ
ปรุงรสชาตินะครับ ใส่ผงเทวดา นี่ แล้วก็เติมน้ำปลาฮ้าลงไปนะครับผม เพื่อความกลมกล่อม นี่ นี่ ตอนนี้เฮามาจิ้มรสชาติกันเลยดีกว่า หื้อรสชาติส้มนิดๆ เนาะ เพราะมะเขือส้มน้อยนะครับ นัวๆ นี่ เพราะมีปลาฮ้า นี่ เผ็ดหน้อยนึ่ง เพราะใส่พริกแกงนะครับ สุกแล้ว ปลดดีกว่า
สุกแล้วครับผม สำหรับแกงส้มสะแลใส่จิ๊นหมู รสชาติบ้านเฮา พริกแกงบ้านๆ <laughs> รสส้มจี๊ดๆ จากมะเขือส้มธรรมชาติบ้านเฮานี่เองครับผม
เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับแกงสะแล หรือแกงส้มสะแลใส่จิ๊นหมูเมาะๆ นะครับผม ใส่มะเขือส้มนะครับผม มาจิ้มกั๋นเลยดีกว่า ก่อนอื่นจิ้มน้ำกั๋นเนาะ นี่ น้ำนัวขนาด ส้ม มะเขือส้มนะครับ กลมกล่อม เพราะว่าความส้มได้จากมะเขือส้มน้อยนะครับผม ใส่ประมาณถ้วยนึ่งนะครับ สะแลปี๋นึ่งมีเตื้อนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย แหมนึ่งเมนูจะต้องเซาะกิ๋นแล้ว จิ้มสะแล ปากใหญ่ๆ คล้ายๆ แกงผักปังเลยอะฮะ รสชาติส้มหน่อยนึ่ง สะแลมันมาก รสชาติสะแลจะมันๆ หนึบๆ
น้ำแก๋งฮ้อนๆ หีบกับข้าวอุ่นสักไหเนาะ สะใจ๋ง่าว <laughs>